หลังจากที่ฉันได้สุ่มลูกแก้วเดดโนตอันใหม่ก็ข้าวความเกลือไม่ได้อะไรนอกจากรูปกราฟฟิตี้สีดำมากินแทนเกลือโคตรได้เกลือ ช่างโมโหยิ่งนัก ฉันคงจะต้องไปหาอะไรปลดปล่อยซะหน่อยแล้ว ฉันต้องไปแสดงตัว สวัสดีทุกคน
เฮ้ยแจ็ควะกูเปลี่ยนไปอิบก่อน อย่างน้อยกูก็รอด สวัสดีครับพี่แจ็ค ไปไหนมาครับเนี่ยดำน้ำดูปะการังเหรอทำไมกลิ่นคาวเกลือมันแรงขนาดนี้
วะ คำก็เกลือ สองคำก็เกลือแกคิดว่าฉันชอบมากหรือไงวะใช่สิความเกลือระดับเทพเจ้าก้อนเกลือทับตาอย่างฉันเนี่ย จะขอระบายอารมณ์กับพวกแกสักหน่อยแล้วกันนะ อยู่ไหนแล้วล่ะ ฉันจะต้องไปหาแกให้ได้สงสัยเราจะต้องใช้แว่นของโคนันซะละ ที่ดอกเตอร์อากาศะได้ผลิตให้กับองค์กรของเรา
องค์กรอะไรวะ
องค์กรหลวงระดับชาติ ไหนดูสิ นั่นไงมันมีปฏิกิริยาตรงนั้น มันอยู่ข้างหน้าอุ้ยจะไปไหนจ้าน้องสาวกระแทกไปหนึ่งที โดนใครวะนั่นน้ำหอมกลับมาแบบนี้โดนไปอีกหนึ่งทีจ้า
ไม่นะพี่แจ็คแบบนี้มีอิบนะ
มีอิบเหรอจ้าก็ช่างมันก่อนแล้วกันตอนนี้พี่อยากจะระบายอารมณ์มากเลยอะจ้าความเกลือมันกัดกินหัวใจมันกัดกินหัวใจพี่แล้วแล้วคุณหมอมาคุณหมอมามามาทำไมโดนคุณหมอว่าแต่ไม่เป็นไรพี่จะเอาน้องก่อนเลยแล้วกันนะจ๊ะน้องน้ำหอมชุดขาวชุดขาวจั๊วะมากเลยพี่อยากจะจับเหลือเกินมามาไปไหนแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วเหรอมามาสิ
พี่คะพี่เกลือขนาดไหนคะเนี่ยถึงระบายอารมณ์กับหนูขนาดนี้
อืมเต็มสิบกูให้ร้อยเต็มร้อยกูให้พันมาสิน้องน้ำหอมน้องน้ำหอมเอ้ย
มันโดนได้ไงวะ
เออมันทะลุไปจ้ะน้องจ๋ามานี่เลยจ้ะ
พี่แจ็คพี่ปล่อยหนูเถอะหนูรู้ว่าพี่ใจดี
เออใช่จ้ะพี่ใจดีจ้ะพี่หายโกรธแล้ว
วะ ทำไมหายเร็วจังเลยอะคะ
คือแบบว่าพี่แค่อยากจะระบายอารมณ์ที่อีกมันบอกถึงความเกลือของพี่แค่นั้นเอง <laughs> ตอนนี้นี่พี่อารมณ์ดีแล้วจ้ะไป ไปปั่นไฟกันเถอะนะจ๊ะ
ค่ะขอบคุณค่ะอารมณ์ไหนคะเนี่ย
โอ้อารมณ์ดี
งั้นหนูจะไม่ถามถึงความเกลือมากสุดพี่ได้อะไรคะ
โอ้สิ่งที่พี่ได้เหรอ <laughs> แอปเปิลลูกเดียว ไปละ ฉันจะไปหาอิบต่อ สองสาวก็ช่วยกันฮิวแล้วก็ปั่นไฟไปนะจ๊ะแต่บอกไว้ก่อนนะอย่าปั่นเร็วเพราะพี่ต้องการอยู่กับอิบนานๆมาจ้ะ ไออิบหรือเปล่าเอ้าไออิบไม่ต้องมาคารวะฉันเลย
พี่แจ็คพี่แจ็คคะพี่แจ็คอย่าตีผมเลยนะคะคือผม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 เอ้ยเกือบไปแล้วก้นผม นี่สีดวงยังไม่แตกเลยโอ้เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
แหมแกจะหายตัวเหรอตัวจริงอะโอ้อยู่นู่นไงตัวจริงอยู่ตรงนู้น มาสิอีอิบแกจะไปไหนอะแกนึกว่ารอดพ้นสายตาของสเกลเตอร์ของโคนันได้หรือไง
นี่สเกลเตอร์เป็นซุปเปอร์ไซย่านะพี่
นิดนึงเว้ย คือกูอยากยำหนังมา ว่าไงไออี
คือเขาเขาแค่พูดเล่นเฉยๆเองอ่ะเขาก็เปิดได้เกลือเหมือนกันนะตัวเอง
โอ้แกเปิดได้อะไรอ่ะ
เกลือทองทิพย์กูทิพย์ไปก่อนเผื่อกูได้ทอง What
นี่อิบ แกก็ได้เหมือนกันเหรอ
ฮึฮึฮึก่อนถามถึงเกลือถามถึงตูดกูก่อนไหมว่ามันใช้งานได้หรือเปล่า ถ้ากูกลับไปแล้วกูนั่งซ่วมไม่ได้อะ
ไม่เป็นไรนะอิบนะเดี๋ยวพี่จะพาไปหาหมอ
รอยแผลมันบาดลึกข้างในเหลือเกิน
โอ้ยโอ้ยติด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 อิบจ๋า พี่ขอโทษพี่แค่
ลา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 เติมปูปลาร้าหนึ่งที่ค่ะ
What?
เออ ไม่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 ขายแล้วครับยังไม่ถึงเวลา
เออจริงๆก็สั่งได้นะครับพี่ซื้อสากมาให้ละวันหลังอะอย่าใช้คางพี่เป็นสากอีกละเดี๋ยวคางพี่บินอิบจ๋า พี่มาแล้วเดี๋ยวพี่จะพาเจ้าไป
ไปไหนอะ
ไปลอยอังคาร
เออยังไม่ตายไปปล่อยปล่อยปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะเว้ยโอ้แจ็คเออไม่เห็นโรแมนติกเลยอยู่ดีก็เข้างานศพซะงั้น
โอ้ย คือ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 แบบเออพวกพวกเธอดำน้ำดูปะการังกันอยู่เหรอจ๊ะคืออะไรวะเนี่ย <laughs> นี่ไออิบฉันสั่งขอให้แกว่ายไปฝั่งนู้นกลับบ้าน
What? เออขอโทษครับเกาหลังอยู่ครับไว้คุยตอนเสร็จเรื่องนะครับ
เออเออได้เออขอบคุณมากเลยนะเอมิลี่นี่อิบแกเห็นฝั่งนู้นไหม
อนาคตเหรอครับ
เออใช่อนาคตของแกต้องไปอยู่เกาะ
ไม่ไม่ผมไม่อยากอยู่เกาะ ทำไมแจ็คใจร้ายจังเลยอ่ะ
นี่แกจะไปไหนอิบอิบแกห้ามไปไหนนะ
อยู่ให้โง่สิ
ฟังฉันเดี๋ยวนี้กรุณาฟังฉันเดี๋ยวนี้อิบอิบ ดื้อจังเลยอ่ะอิบจ๋าเอ้ย
ไม่จริงก็จับให้ได้สิครับ
อืมยียวนฉันเหรออิบจ๋าแกจะหนีไปไหนอะฮะแกอย่าหนีฉันเดี๋ยว พลาดเป้าไปนิดเดียวเองอะ
และนี่แหละค่ะ คือการแสดงออกความรักของสองคนนี้ ส่วนน้องนีทั้งหลาย ก็ปั่นไฟไป
โน้ย <laughs> ไออิบแกตายเอ้าพับไม้ผิดฝั่ง จบสักที ได้เวลาออกกันแล้วจ้ะอิบจ๋า มาตรงนี้เลยนะ
เออ คือแบบว่า
เออจะไปทางซ้ายหรือไปทางขวาเนี่ยแกอยากออกประตูไหน
เออประตูชานชาลาเก้าสี่สามศูนย์สี่ครับ
วะ แล้วฉันจะไปทะลุยังไงวะเนี่ย นี่แกคิดว่าฉันเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์หรือไง
ดูจากหน้าตาแล้วไม่น่าใช่ น่าจะเป็นตุ๊กตาเป่าลมหน้าปั๊มมากกว่า
What? ทำไมพูดอย่างนี้ ฉันเลือกแล้ว ฉันจะให้นาย ไปอยู่ตรง ทุ่งข้าวโพด
ฮะ ทุ่งข้าวโพด
เออใช่ ทุ่งข้าวโพด <laughs> แล้วฉันก็ จะจัดการแก <laughs>
สิ้นคิด
ฮะ ทำไมอ่ะ
ไม่มีที่ดีกว่านี้แล้วหรือไง ไม่รู้หรือไงว่าต้นข้าวโพดมันบาดปากเนี่ย
What?
เฮ้ย ไม่ได้เรื่อง
หอ
ไปดีกว่า
เอ๊ะ อะไรอ่ะ จะไปไหนอะอิบคุง
ฉันไปละ ฉันไม่ยุ่งกับพี่แจ็คละ
What? เอ้าอิบคุง จะไปไหนอะ ไม่นะ อย่าจากพี่ไป อือหือ
เจ็บไหมล่ะ บอกแล้วไงว่าอย่าทำผม
What?
เออขอคั่นเวลาหน่อยนะคะ ตอนนี้น้องนี่ออกหมดแล้วค่ะ ไม่กล้ายุ่งเลยค่ะ เรื่องของหลัวเมีย
ดื้อใช่ไหมฮะ
เออ สุดท้ายเราก็แพ้แจ็คอยู่ดี
นี่ ฉันบอกแล้วไง ว่าแกอยากไปประตูไหนแกก็บอกฉัน
คือคือคือผมจะออกประตูนี้ครับ เพราะเพื่อนผมออกประตูนี้หมดเลย
เออได้ แหมก็ไปบอกตั้งแต่แรก
บอกแล้วนะครับ กระดิกนิ้วเท้าไปด้วย
What?
เออแล้วแล้วพี่แจ็คจะพาผมไปไหนนะครับมามามา
มานี่เลยนะ ฉันไม่ให้นายออกธรรมดา พายเรือกลับบ้านไปซะ
ฮะ ทำยังไงวะเนี่ยพพพพายเรือครับ ผมพายไม่เป็นครับ
เออแล้วแกจะไปไหน
คานออกสิครับในเมื่อพี่แจ็คไม่ให้ออกธรรมดา
งั้นแกก็ไปเลยนะ
เออ ผมไปจริงนะครับ
เออ
เจ็บแค้นคือกู
จะไปไหนอะ
<laughs> ในที่สุดของกอเรา
จะคลานกลับไปได้ยังไงอะบาดเจ็บสักขนาดนี้ ไม้ฉันอุ้มดีกว่านะ
พี่แจ็ค พี่แจ็คขอบคุณมากเลยนะครับ
อิบเดี๋ยวก่อนอิบ รอพี่ก่อนสิ คือ พี่ขอโทษนะ ที่ทำให้นายเจ็บตัว
เออไม่เป็นไรครับ เพราะผมก็รักพี่แจ็ค และขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ปล่อยพวกเรา ไปแล้วครับ
เอออิบ โอ๊ย ทำไมฉันรู้สึกใจฟูสักขนาดนี้วะเนี่ย มีความสุขจังเลยเพิ่มอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์และกระโดดทุบปุ่ม subscribe กันด้วยนะจ๊ะวันนี้มีความสุขมากเลย และที่สำคัญเลยอย่าลืมเตะกระดิ่งกันด้วยนะจ๊ะเพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆก่อนใครเลยล่ะ สำหรับวันนี้พี่แจ็ค ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปแล้ว